ไม่ได้เจอน้องนานมาก ขอร้องเพลงกับน้องๆหน่อยได้ไหม
คือดาวดวงนั้นที่
ที่ฝันที่อยากเป็นไม่ใช่
ตื่นสายคนฟ้าขวาดาว
ไม่ เอาแนทด้วย ให้แนทด้วยดีกว่า
ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
แนทมา
เวทีอะไรนะฮะเวที
ผมเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่ที่เขาขับรถตุ๊กๆเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดประจำชาติ
ขอเสียงให้กับน้องแนทด้วยครับผม เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์เลยพี่
ร้องเพราะ
ร้องเพอมากเมื่อกี้
เออใช่
ขึ้นมานึกว่าพี่ต่าย
คือพี่เชื่อป่ะว่าพี่เป็นสองคนแรกที่ชมหนูนะคะ เพราะว่าส่วนมากทุกคนจะแบบ บอกว่าหนูร้องไม่ค่อยเพอ
เฮ้ยไม่เลย
จริงเหรอ
ส่วนมากคนที่ไม่ร้องไม่เพราะที่เขาบอกว่าร้องไม่เพราะนะพี่ไม่ใช่แนทเลยอันนี้ไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่แต่ความจริงนี่พี่นี่แหละนะโดนมา 10 กว่าปีแล้วล่ะกัน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่มี
ขอให้ทิ้งกัน
เอาเพลงต่อไปดีกว่า
โอเคครับผม
เพื่อดาวเหรอ
เว้ยพูดเป็นเล่น
ไม่ได้เขาไม่ได้อยู่บ้านเรา
หนูร้องได้หนูร้องได้ เพราะว่าหนูเคยประกวดเดอะสตาร์แต่หนูไม่เข้ารอบ
ขอสักท่อนได้ไหม
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ
จริงเหรอ จริงเหรอ
มีป่ะแบงค์แท็กไม่มี
หมายถึงจะเอาเพลงนี้จริงเหรอ
มีเหรอ
จริงเหรอ
พูดเป็นเล่น
ไม่ใช่แต่เราร้องไม่ถูกไงมันมีหลายเวอร์ชัน
ไม่มี ใช่มันมีพี่มันมี10 กว่าปีน่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันขึ้นไม่ถูกเพราะว่าแต่ละปีมันแบ่ง
ใช่
เอาเพลงพี่แหละเพลงพี่
เอาเพลงพี่ดีกว่าที่เตรียมเอาไว้อะ
เพลง เอา ชายคนหนึ่งได้ไหม
ต้องขอโทษแทนพวกเราด้วยนะครับที่เป็นงาน
ชายคนหนึ่งได้ไหมโอเคโอเคโอเค
อันนี้เป็นการด้นสดคืออยากร้องสดๆตรงนี้เลยนะครับมา
ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ครับชายคนหนึ่ง
ร้องอยากร้องตรงๆร้องกับแนท
หนูนั่งดูได้ไหม
ชายคนหนึ่งแต่มีผู้หญิง
เฮ้ยไม่ได้
ร้องด้วยกันสิร้องด้วยกัน
อยู่คนหนึ่ง พี่นุ่นนำเลยนะ
จะดีมากถ้าช่วยตบมือให้จังหวะด้วยตรงนี้มันเบา
เฮ้ย ผมเหลือบไป
ให้ชูมือขึ้นมาขอให้ถูกหวยครับผม
พูดอะไร
เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน
ไม่เคยต้องการสิ่งใด
โบกมือได้นะคะ
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องบอกสิ่งใด ตอบแทนมาให้ฉัน ข้างบนฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด แค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด มีความสุขส่งเสียงให้พวกเขารู้ได้ไหม
เอาชั้นสองด้วยชั้นสอง โอ้โห
ชั้นสามด้วยค่ะ
หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่ง
จากใจ
ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใย
นั่นไงนี่แหละ นี่แหละ อะไรที่มันไม่ได้ซ้อมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใครเรื่องเพลงวะ
ก็
ผมร้องว่าร้องเพื่อดาวก็จบไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
พี่โนเลือก
คำเอา มีไหมเพื่อดาวนั้นอีกทีนึง
เฮ้ยเราลองมีสักเพลงหนึ่งแบบแก้ตัวไหม
มามี
พี่ว่ามันมีเพลงอะไร
ผมว่าเราทำกันได้ เพื่อดาวดวงนั้นจากเดอะสตาร์ทั้งสามคนครับ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ปีไหนก็ได้ใช่ไหม
ปีไหนก็ได้ และเดอะสตาร์หญิงหนึ่งคนไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เดอะสตาร์หญิงด้วย
วันนี้เปลี่ยนจาก แนทประกวดเวทีอะไรวะ
Miss Thailand Universe
Miss Universe
Universe Thailand
โอเคขอโทษ Miss Universe Thailand
เล่นมุกเล่นมุก
ไม่คือ
มึงก็รีบตอบทำเป็นรู้เยอะแล้วก็พูดผิด
แบบสมัยก่อนอะมันเป็น Miss Thailand Universe
ปีหกปีหก
ตามเข้าไปลูกแนทตามเข้าไป
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้
จะขอเป็นดาว
ที่ยิ่งใหญ่
จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อ
ช่วยกันร้องมา
เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงดังกูก้องไป
ดาวจะเต็มฟ้า และฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย พอให้ดาวดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
เพื่อดาวดวงนั้นแล้วฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน
เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
โตโน่ภาคิน
ฉันจะไม่ท้อ ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกลา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา
เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
ขอเสียงแฟนเดอะสตาร์หน่อย
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นแล้วฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน
เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว โอเคไหม จะโอเคได้ขอเสียงหน่อยแล้ว ที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
คิดถึงว่ะ อ่ะจบ
จะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
จบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับ4คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าขวาดาว
แล้ววีคนี้ใครจะเป็นคนที่ต้องออกจากบ้านไป
ผลคะแนนของคนไทยทั่วประเทศอยู่ที่พวกเราครับ
ทาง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 
ลุ้นมาก
ตอนเนี้ย มีแนทเก่งอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย เฮ้ยแต่คุณไปเขาตามคุณทันหมดเลยนะ
เขาเป็นแฟนเดอะสตาร์ตัวจริง
เป็นแฟนเดอะสตาร์
ขาเขือมือก็ไปหมดเลย
ดูทุกรุ่นค่ะ
จริงตอนออดิชั่นเขาใช้เพลงนี้ออดิชั่นนะ
เอาเหรอครับ
ใช่
เอาแนทเคยมาเหรอ
หนูเคยมาแต่หนูไม่ได้เข้ารอบหนูมามีปีพี่ตั้มค่ะเดอะสตาร์9
อ๋อ
ใช่
เป็นไงล่ะชอบปะล่ะ เสียงอะไรสักครั้งปะล่ะ ชอบมากตอนนี้ผมขอตรงๆอย่างเดียว ตรงๆในเมื่อคุณถอดแจ็คเก็ตคุณไปอยู่ห่างๆพวกเราได้ไหม
ทำไม
เหมือนมีสปอตไลท์อยู่ตรงเนี้ย แสบตาพี่โน่
ครับ
เป็นไงบ้างได้เจอน้องๆอีกครั้งหนึ่ง
โอ้มีความสุขครับมีความสุขทั้งตรงทั้งกันทั้งแนทเลยครับแนทตอนแรกบอกว่าร้องเพลงไม่เป็น
เป็นไง
ร้องเพราะกว่าเราอีก
บ้า
ครับ
เราก็
ดีใจคือแบบอย่างตรงครับก็ถ่ายละครด้วยกันในเรื่องกลิ่นมาลีครับแล้วน้องก็ตั้งใจมาก มีวินัยมากถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจหุ่นไม่ได้แบบนี้หรอก ใช่ครับ
นี่คือเรื่องล่าสุดที่พวกคุณเล่นด้วยกันเลย
ใช่ใช่แล้วก็อีกคนนึงก็คือกันไม่ได้เจอนานหมายถึงว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันนานครับแล้วก็ ดีใจเคยบอกกับกันมานานมากแล้วครับว่ากันทำไมแบบไม่ไปทางลูกทุ่ง ไปทางลูกทุ่ง
เพราะว่า
คือผมรู้สึกว่าเขาร้องลูกทุ่งเพราะมากๆแบบมากๆมากๆครับแล้วก็ มีเสน่ห์มากๆแล้ววันนี้มันกลายเป็นแบบเหมือนกับผมไม่ได้มาทำงานคือนั่งแล้วก็มอง
อ๋อมา
น้องใช่แล้วน้องก็ร้องเพลงแล้วเราก็มีความสุขคนดูก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ ชื่นใจไปกับ เพื่อนฮะแล้วก็ดีใจวันนี้ ดีใจครับคิดถึงครับผม
เดี๋ยวรอบหน้าเจอพี่โน่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แล้วว่าพี่โน่ขาเป็นไรครับ
ยุงูกัดฮะตอนนั่งลง
เดี๋ยวเลื่อนเข้าหัวใจ
ฝากบอกทางเซ็นทรัลด้วยนะครับมันระวัง
งู ไอเราก็แซว
งูหางกระดิ่ง
มันมา
ตอนช่วงเดินมาครับกัดเข้านี่ครับ กลัวพิษเข้าสู่หัวใจไง
ตอนแรกก่อนขึ้นเวทีนี่กัดตรงหัวนะ
แล้วทำยังไง
ครับแล้วเอามัดคอครับผม
บ้าบอพี่กันเป็นไงบ้างวันนี้
มีความสุขมากครับ แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆทุกคนที่นี่นะครับนครปฐมแล้วก็แฟนๆพวกเราทั้ง 4 คนก็อบอุ่นมากครับ แล้วก็ได้มาทำงานกับพี่ชายนะครับผมน้องชายแล้วก็น้องสาวคนหนึ่งซึ่ง มากความสามารถจริงๆนะครับ แล้วก็ เหมือนกันครับไม่ค่อยได้เจอพี่โน่เวลาทำงานด้วยกัน วันนี้ก็ได้เห็นว่าโอ้โห ยังคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราได้ทำงานด้วยกันเสมอ แล้วก็โดยเฉพาะเพลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะเพื่อดาวดวงนั้นผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกัน
ครับ
คือคิดถึงแบบสมัยตอนที่เราแบบนะเดบิวต์กัน4คน 3-4 คนนี้แล้วก็แบบโอ้โห มันเกินความรู้สึกครับก็ดีใจที่ได้
ผมลืม
ครับ
เรายังจ่ายเงินไม่ครบ
ใช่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 
เหลือเท่าไหร่นะฮะ
เหลืออยู่พันเดียว
เหรอ
อ๋อเหลือพันเดียว
เราเอา สักคำถามไหมล่ะก่อนจากกันวันนี้เอา กันเป็นคนคิดอ่ะกันเป็นคนดูว่าใครเป็นคนยกเร็วแล้วกันเลือก
โอเคแล้วพี่ถาม
อ่ะโอเค
เอามือไว้ที่ติ่งหูนะครับ ก็ต้องเล่นตามเขา
ตรงให้จังหวะแล้วกันตรงนับแล้วก็กันเลือก
มอบหมายหน้าที่
นับเลยนะเอาเลยนะ
แนทคอยเชียร์
ได้ค่ะ
ผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
1 2
ไม่
โอเคโอเค1 2 3
โอ้โห เป็นหน้าที่ตรง <laughs> นภัส
ครับ น้องคนนี้ครับ
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่ชัวร์หรอกแต่ว่า ยกกันเร็วมากทุกคนเลยแต่ว่าน้องเขาแบบว่าดูแบบน่าจะชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์นี่ confirm
มีคนช่วยดู
ใช่
เชิญค่ะ
คำถาม
ของพี่โน่
คำถามจะเป็นน้องแนทคิด
โน่ โอ้ไอเราก็ว่าทำไมน้องแนทว่างงาน
อายุ 38 แล้วทำหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวผมอะ
โอ้เป็นเหมือนป๋าโน่ น้องแนทรู้ตัวหรือยัง
แนท
ได้คำถาม
ถาม
พี่นัทถามคำถามนะ พี่โตโน่มีแฟนชื่ออะไร
สุดยอดเลยอ่ะคำถามนี้อ่ะ
พี่บอก
คำถามเดี๋ยว
เป็นคำถามที่แม้กระทั่งนักข่าวบันเทิงยังไม่กล้าถามเลย ขอบคุณแนทมาก
ๆอย่าไปบอกเขาใครกระซิบ
มีใครกระซิบ คำถามอีกหนึ่งครั้งนะพี่โตโน่คนนั้นที่หล่อๆที่มีงูกัดเอางูหายกัดแล้ว
หายแล้ว
ที่มีงูกัดตรงขาเมื่อกี้มีแฟนสวยมากๆชื่ออะไรพร้อมไหมคะพร้อมแล้วตอบได้เลย
นิชา
ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมพี่โน่ถูกหรือเปล่า
พี่โน่ถูกหรือเปล่า
ไม่ได้มาก็หวานได้
ผมพวกคุณก็โยงเข้ามาได้
ไม่นู่ไม่ต้องตอบว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าให้เงินแปลว่ามันถูกไง
ใช่
ปรบมือ
ยินดีด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ครับ
น้องเขาเชียร์พี่โน่
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ถ่ายรูป
โอเคโอเค
ถ่ายรูปกับพี่โน่หน่อยถ่ายรูปกับพี่โน่หน่อย
พี่พาโตะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันลูก
ได้เลยได้เลยครับเชิญ
ครับพี่โน่
เดี๋ยวต้องไปเล่นที่ปทุมต่อแต่ว่า
พี่ต้องไปเล่นที่ปทุมต่อ
ใช่ใช่ก่อนไปขอเซลฟี่ได้ไหม
ถ่ายรูปรวมใช่ไหม
ใช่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 
เอาสิเอาสิเอาสิเดี๋ยวเราหันหลังนี้นะแต่ผมยังมีหนึ่งของรางวัลแจกให้พวกคุณอยู่อีกหนึ่งรางวัลนะแต่ระหว่างนี้เราถ่ายรูปไปด้วยนะ
มาครับ ถ่ายรูปด้วยกันนะครับถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ข้างบนเห็นไหมอุ๊ยเดี๋ยวนะป้ายพี่กันไปไหนแล้ววะ ป้ายใหญ่ลงมาแล้วเหรอ
เก็บแล้วไฟหมด
เขาเตรียมไปชูให้ผมที่รถตู้แล้วครับไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้านหลังตรงนี้ปรากฏแบตหมดแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
โอเค
นี่ได้นี่ได้ ชูมาข้างหลังเห็นนะข้างหลังเห็นนะ เห็นหมดนะฮะ แต่ผมรู้สึกเหมือนที่พี่กันพี่โน่พี่ตรงบอกไปจริงๆว่า เราไม่ได้เจอ 3-4 คนนี้บนเวทีเดียวกันมานานมากแต่ผมมองเข้ามาผมรู้สึกว่าเฮ้ย เขาไม่เจอกันนานแต่เขายังคง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปฏิปต่อกันได้ดีมากว่าไงน้องชาย
พี่ชาย ขอแบบผมรู้สึกว่ามันพลังน้อยมาก
เราต้องการพลัง
เรานับ1 2 3แล้วเฮ้ได้ไหม
ได้
โอเคโอเคขอบคุณมากครับผม
เราใช้คำว่าพี่โน่อย่างนี้ไหม
ไม่ต้อง1 2 3แล้วเฮนะพี่นะ
โอเค
โอเค
เอาเฮ่นะครับเฮ่นะ
เฮ้ใช่ไหมฮะ พี่โน่ให้สัญญาณ
โอเค
นครปฐม1 2 3
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อันนี้เป็นแบบขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ใช่เอาเลย
ผมจะพูดว่าวันยกช่อง พวกเราพูดว่าอร่อยทั่วไทยได้ไหม
ฉลาดมาก
โอเคโอเค
วันหลังจ้างพี่โน่เป็นพิธีกรก็ได้นะ
โอเค
สุดยอดเลยครีเอทีฟมาก
อยู่ยาว
มาอยู่ด้วยกันสิ วันยกช่อง ครับขอบคุณนะครับ
ๆอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ภาพนิ่งใช่ไหมฮะ
การเสียงพี่หมดแล้วการพูดบ้าง
ผมจะพูดว่าช่องวันและทุกคนพูดว่า31โอเคไหมฮะ
พูดดี
โอเค เตรียมตัว ช่องวัน ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณ4คนมากๆอย่าเพิ่งไปไหนแล้วมี1รางวัลมาแจกทุกๆคนฮะนอกจากลายเซ็นของพวกคุณ4คนแล้ววันนี้ที่อยู่กับเรา
โห
รวมอยู่บนใบเดียวและมีใบเดียวด้วย
ของดี อันนี้ของดีอันนี้ของดี
ของดีของดี
มีลายเส้นคนอื่นๆด้วย
มีของคนอื่นๆด้วยที่มาวันนี้หมดเลย แจกใบเดียวเท่านั้น คุณต้องเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น โอเคไหมฮะ ถามว่าอะไรดีวะพี่โน่
ยากแล้วเนี่ย
ยากเลย
พี่โน่แจกเงินไปกี่พัน
ง่ายไปง่ายไป
ง่ายไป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 
ให้เขาทายชื่อละครไหม
เออ
ละครที่น้องๆน้องๆตีวอลเล่
เอางี้ เออ
เล่นที่เขาเล่นวอลเล่
ผมว่าเอาพวกคุณเลยเพราะว่าพี่กันก็มีละครพรุ่งนี้อ่ะ
ใช่ครับ
มะรืนนี้
มนต์รักแม่กลองครับวันจันทร์
อ่า พี่โน่
เล่นกับใคร เล่นกับใคร
น้องแพรว
น้องแพรวน้องแพรว
งั้นเอางี้ละครสามเรื่อง
ใช่
ละครเอ้ย
เออได้
สามเรื่องโอเคไหม
สามเรื่อง
มีวอลเลย์บอลหนึ่งเรื่อง
อ่า
ละครที่พี่กันจะ on หนึ่งเรื่อง
อ่า
ละครที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้อีกหนึ่งเรื่อง
ต้องตอบให้ครบสามเรื่อง
สามเรื่อง
สามเรื่อง
รับไปเลย
เออใครมั่นใจชูสองมือฮะ
สองมือ
สองมือสองมือไม่ใช่สองนิ้วสองมือ
สองมือ
เอา
มาเลย
เราก็เราล่ะนี่เราเป็นแฟนคลับหลายบ้านเหมือนกันนะ
อ้าว ใช่ครับ
แจ็คเก็ตอยู่ไหน อยู่นี่
แหม
เดี๋ยว เราเลือกแล้วเหรอ
ชื่นใจเลยนะ
มั่นใจหรือเปล่าล่ะ
มั่นใจปะล่ะ มั่นใจขึ้นมาเลย
ถ้าเขาได้ก็ต้องได้ เออ
เร็วๆ
อ่ะลองดู
ตอบก่อนไหมเผื่อผิดเดี๋ยวเอาไมค์ให้เขา
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ เรื่องที่หนึ่งชื่อเรื่องว่า
นักตกบ้านโคกปัง
โคกบางอะถูกเรื่องที่สอง
มนรักแม่กอง
มนต์รักแม่กลองพี่การและ
กินมาลี
กลิ่นมาลี
ถูก
อย่างนี้ต้องยอมเขานะ
ยอม
ปรบมือให้กับแฟนคลับสองด้อมครับผม
สุดยอดครับ
เสื้อก็ได้กระเป๋าก็ได้
เป็นคน
ความยินดีโอ้โห
อยากได้ตังค์
มันเกิดมาเพื่อได้ของรางวัลจริงๆนะคุณเนี่ย
คุณนี่นะก็ต้องยอมเขานะ
ได้เสื้อด้วยนะได้กระเป๋า
เดี๋ยวขอบคุณมากผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ๆสามคนที่มีละครน้องแนทเองก็มีถ่ายทำไปแล้วเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
รอวัน on air เหวันตะวันรอน และผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เก่งแค่การแสดงเดินแบบหรือร้องเพลง
ยังไงอีก
เขาเล่าข่าวเป็นด้วยคนนี้คุณฝากรายการคุณ
ฝากติดตามนะคะ ข่าวแหกโค้งทางช่อง GMM 25 ค่ะกี่โมงนะพี่
อ้าว
1 ทุ่มตรงค่ะ
แหมมีจังหวะเจิกซะด้วยปรบมือให้กับสาวสวยของเราหน่อยฮะ และขอบคุณทุกคนทั้งสี่คนมากๆมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นพวกคุณอยู่ตรงนี้ และมันเป็นความสุขของทุกๆคนที่อยู่ที่นี่จริงๆ ถ้าพวกคุณมีความสุขเหมือนกันขอเสียงกรี๊ดดังให้กับพวกเขาทั้งสี่คนครับ กันนภัทรโตโน่พาคินตองตองกิจการแล้วก็น้องแนทอธิพรครับ เจอกันหน้าจอช่องวัน11และ GMM 25 นะครับ ขอบคุณมากๆพักผ่อนล่างเวทีก่อนแล้ววันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่จากใจมากๆนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ ยังมีอีกหลากหลายศิลปินเรียกว่ามายกช่องเช่นเดียวกันนะครับ คุณจะได้พบกับแจมรัช